Delta Electronics ประเทศไทย ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่จดทะเบียนดัชนี SET50 และดัชนีความยั่งยืนของประเทศไทย SETTHSI ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2531 ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Delta Inc. เดลต้าเป็นผู้นำระดับโลกในด้านการผลิต และส่งออกผลิตภัณฑ์ Power Supply และพัดลม DC Brushless ด้วยความเชี่ยวชาญในด้าน Power Electronics สู่การพัฒนาโซลูชันอัจฉริยะสำหรับการใช้งานในภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบอุตสาหกรรมอัตโนมัติ เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และพลังงานทดแทน ผลิตภัณฑ์และโซลูชันของเดลต้าเป็นผู้นำอุตสาหกรรมในด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติตามพันธกิจของบริษัท เพื่อมอบโซลูชันนวัตกรรมสะอาด และประหยัดพลังงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ความมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้งต่อพันธกิจนี้ Delta Electronics ประเทศไทย ได้จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาระดับโลกขึ้นในประเทศไทย อินเดีย โรมาเนีย เยอรมนี สกอตแลนด์ และสหรัฐอเมริกา เพื่อรองรับการให้บริการแก่ลูกค้าของเราทั่วโลก เทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์สีเขียวของเดลต้าแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการที่เกิดขึ้นตามเมกะเทรนด์ทั่วโลก โดยจัดแบ่งหมวดหมู่ดังนี้ Power Electronics ระบบอัตโนมัติ และโครงสร้างพื้นฐาน ความรับผิดชอบต่อสังคมและความยั่งยืนขององค์กร เราเชื่อมั่นในความสามารถทางเทคโนโลยี และความร่วมมือกันเพื่อปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาของบริษัท Smarter Greener Together โซลูชันแบบเบ็ดเสร็จประหยัดพลังงานที่หลากหลาย ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับลูกค้าของเราทั่วโลก เดลต้ามุ่งมั่นเป็นแบบอย่างในฐานะผู้นำในการสร้างโรงงานอัจฉริยะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน และโซลูชันสีเขียวของเราเอง ในฐานะพลเมืองโลก เดลต้าสนับสนุนชุมชนและความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อบรรลุเป้าหมายในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การศึกษา และการเติบโตอย่างยั่งยืน กลยุทธ์และการพัฒนาที่ยั่งยืนของเดลต้าได้รับการยอมรับมากมายจากองค์กรทั้งภายในประเทศไทย และองค์กรระดับนานาชาติ และนี่คือเดลต้า